สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้อาจารย์ฟังนะคะค่ะก็ถ้าเกิดสำเนียงไม่ได้ไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะคือไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ค่ะแต่จะพยายามเต็มที่ค่ะถ้า่างนั้นก็เริ่มเลยแล้วกันนะคะ Good afternoon, teacher, friend, and everybody. My name is สวนันทองขาว My nickname is อากาเตะ My Facebook is r ท My email address is tmb550 and hotmail.com. My department is accounting. I am 19 years old. My birthday is 19 December 1995. My family is in Yasothon. My father is a furniture. My mother is a farmer. เรารายพรีโปริสไม่เฝื่อยไม่คอสเฟนอิสพกา마แสงมืดไอคอมชูสคูลบายมอเตอร์ไซค์ไอมีก็ได้หนึ่งร้อยบาทชูสคูลฟอร์วันเดย์ไอศัตรีทรีดโฟล์ว subject in one day ไอไลฟ์แมทเทมัติกเบสไอไลฟ์ทูพรีเฟรดบุ๊กแอนด์ไร all my free time ไอไลฟ์เชลลิสพิส I like w a t e r n e l o n My be loved superstar. Is t o k i I like green color. I like Saturday, b r e e z e I like Valentine, p e a s e I would like to go to England. I want to be pro t e a um n g in the future. ค่ะสำหรับการแนะนำตัวก็จบแล้วนะคะค่ะก็ยังไงก็ขอโทษด,ด้วยแล้วกันนะคะคือ ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะ